โอเคไปเลยครับ
เชิญค่ะ สุดยอด
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และติดตาม Take Me Out Thailand ตลอดจะพบว่ากล้วยเป็นแคนดิเดตสามสัปดาห์ซ้อนแล้ว
สามสัปดาห์ติดต่อกันที่เขาเข้าชิง
แต่ในความ อีกแล้วนะสามครั้งแล้ว
แฮตทริกแล้วนะคุณอ่ะ
ฮะถ้าเกิดคราวนี้ไม่ได้อีกอันนี้ไม่ได้กดดันนะ บวชเรียนกับคุณกิ๊กมาอยู่
ไปเข้าวัดกับพี่โอเคปะ
มาเลย
เชิญเลย
ถ้าคราวนี้ไม่ใช่อีกชุดขาวพร้อมนะคุณ
มาพร้อมมากค่ะพี่พร้อมมากมากับพี่เลย
ไปเลย ไปทางธรรมเลย เอาล่ะผมแนะนำให้คุณรู้จักสองสาวที่ตรงนี้นะครับ กล้วยเป็นพริตตี้ ส่วนมอสเป็น ดีเจเอ้ย yo put your hands up จอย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 แปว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 อย่างเงี้ยเธอคือคนละสไตล์เลยคุณตัดสินใจไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเกิดคุณได้ฟังคำตอบของคำถามที่คุณเตรียมมาผมว่าคุณตัดสินใจได้
ครับ
หนุ่มโสดผมขอคำถาม
ครับ อยากถามคุณกล้วยแล้วก็คุณมอสนะครับถ้ามีเหตุการณ์ที่ต้องนั่งเครื่องบินนะครับไปต่างประเทศนะครับแล้วเจอเด็ก ถีบเบาะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา ครับผมประมาณ
โอ้โห
แปดชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ยา
แปดชั่วโมงเด็กถีบเบาะหลังเด็กห้าขวบเลยแล้วกัน
ครับ ครับแล้ว
เออ
แล้วปรากฏว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเราครับ ครับจะมีวิธีจัดการลูกของเรายังไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยคำถามดีมากเลยคำถามดีมาก
เออเออเออเพราะเขาอยากมีลูกไง
ลูก ลูกเราห้าขวบถีบเบาะเขาข้างหน้าตลอดเวลา กล้วยจะได้ตอบก่อน
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวหนูเองนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่าลูกเราอ่ะ มีนิสัยยังไง อาทิเช่นอาจจะแบบว่าชอบตุ๊กตา หรือว่าชอบนิทานหรือว่าชอบของเล่นอะไรเงี้ย ก็คงจะให้เขาทำในจุดๆนั้น แต่คือสมมุติว่า อ่ากล้วยนั่งตรงนี้แล้ว พี่นั่งตรงกลางแล้วก็ลูกใช่ไหมคะ ก็อาจจะขอสลับที่กันเพื่อที่ว่าเราจะดูแลลูกเอง เพราะเราเป็นแม่เราจะต้องมีความรู้จักลูกได้ดีกว่าตัวพ่ออยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนอุ้มท้องมาแล้วก็เลี้ยงมาให้นม เพราะว่าในช่วงเวลาที่เราให้นมหรือว่าอะไรเงี้ย คือตัวพ่อเขาไม่ได้รู้แต่ตัวแม่แหละที่รู้ ก็เพราะฉะนั้นแล้วคือเราจะเป็นคนคนดูแลลูกเอง
แต่ถ้าพูดเรื่องนมผมว่าพ่อรู้ด้วย จริงๆไม่รู้ว่าเวลาไหนต้องปั๊มนมแช่ตู้เย็นไงเพราะว่าพ่อรู้พ่อรู้
ยังไง อ๋อเหรอเหรอ น่าจะคนละนมกันล่ะ
ฮะ
ค่ะ
มอสตาคุณแล้วครับ
ค่ะ ถ้าเกิดหนูมีลูกแล้วลูกร้องนะคะ อันดับแรกเลยคือเราถ้าเกิดเรากล่อมมาประมาณสัก สามสิบ นาทีแล้วลูกยังไม่หยุดนะคะ อันดับแรกเลยเราขอย้ายไปอยู่หน้าสุดหรือหลังสุดก่อนค่ะ อันดับแรกแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดร้องเกินกว่า สามสิบ นาที เราก็ต้องแจ้งในส่วนของทางแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะเขาก็มีการเรียนมาเบื้องต้นให้เขาได้มาช่วยเราค่ะ
แอร์โฮสเตสก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียนมาอย่างนี้เหรอ
แอร์โฮสเตสก็เปิดหน้าต่างให้เชิญค่ะ
โดนเลยค่ะโดนเลยค่ะประตูประตู
เออ
ออกประตูเลย
ทำไมคุณเลือกคำถามนี้ครับหนุ่มโสดคำถามหนึ่งในคำถามที่ดีมากตลอด สิบเจ็ด ซีซั่นเลย
ครับผมอยากรู้ความรู้สึกแม่ครับว่าจะรู้ ลึกขนาดไหนถ้าเกิดมีลูก
ครับ
อ๋
ครับ
ใช่ครับ
อ
ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับกล้วยและมอสนี่คือวิธีการรับมือในแบบของพวกคุณและผมก็จะไม่ถามเหมือนกันว่าหนุ่มโสดจะตัดสินด้วยวิธีไหนดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
คุณทำได้คุณทำได้แล้วคุณทำได้แล้วคุณทำได้
กล้วยดีใจด้วย
สักทีนะกล้วยสักทีนะ
ในที่สุด
สักทีนะ
ในที่สุด
สักทีนะสักทีสักทีนะสักที
คุณ คุณมันไม่ใช่แค่พวกเราคุณผู้ชมทั่วประเทศ ที่ลุ้นกับเขามาสองสัปดาห์แล้ว
สักทีนะสักที
เออ
ซื้อหวยเฉียดรางวัลที่หนึ่งมาสองงวด คือถ้ารอบนี้ไม่ออกอีกนะเชื่อไหม
เชิญ
มีตะโกนว่า
นี่สรุปว่าวิบากกรรมตัดรอนนั่นเลยไม่ได้ไปวัดนะ
มาเห็นปะมีได้ผู้ชายไปไง
โอเคงั้นเลิกกูบนเวทีเลยครับเชิญครับ
เออ
ไม่ได้ดี
ดีใจด้วยกล้วยเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่กล้วยกล้วยอยู่โน่น
เดี๋ยวทำขนาดนี้ค่าตัวไม่ต้องเอาแล้วนะ
ฮะ
เกินละ
พี่ดีใจด้วยนะ
เดี๋ยวมายุลินด้วยเหรอมายุลินไม่มายุลินเราไม่ทำอย่างนั้นดิ
กล้วยฮะกล้วยกล้วยกล้วยฮะกล้วย
ไม่ใช่หนูจะพูดกับเขาจริงๆบอกว่าเฮ้ยนี่ถ้าเกิดว่าเออเป็นแฟนกันจริงๆยังไงอ่ะก็ปล่อยกล้วยเขาไปวัดกับพี่ด้วยนะโอ
ว่า
ได้
เคป่ะหนูโอเคไหม
เดี๋ยวไปด้วยกันสามคนเลยครับ
สามคนคือใครกับพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไปทำบุญ
สามคนนี้คือมี
สามคนผัวเมียเราอะเหรอคะ
โอเคหนูลงมาอยู่ข้างล่าง
อ่ะจับมือจับมือโอ้ยกล้วยมือเย็นเลยอะ
อ่ เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการก่อนนะฮะ
ค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญเลิฟกูรูทั้งสองท่าน ให้เกียรติให้โอวาทหนุ่มสาวก่อนไปเดทกันกราบเรียนเชิญเริ่มจากคุณกิ๊กมยุรินทร์ครับ
พี่ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยเพราะเห็นว่าหนูก็ใส่ชุดขาวนะลูกพร้อมจะเข้าวัดแล้ว นี่เขาก็บวชมาแล้ว
เขาพร้อมแต่งงาน
เออเขาพร้อมเขาพร้อมเออนะก็ขอให้หนูเนี่ยได้มีโอกาสได้ศึกษาดูใจกันนะลูกนะ ถ้าเกิดว่าจะตกล่องป่องชิ้นยังไง ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมไปเข้าวัดกับพี่ ถึงไม่ตกล่องป่องชิ้นกันพี่ก็พร้อมที่จะมาเข้าวัดกับพี่ได้เสมอนะคะ
อ่า
ก็ยังไงขอให้มีอายุวรรณะสุขภละเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
เอาล่ะ
สาธุแหมให้พรดีเหลือเกิน
เรียนเชิญคุณ ธงธงให้กราบเรียนเชิญครับ
ก็ ก็ลุ้นกับน้องกล้วยแหละว่าเออเขาเหมือนเหมือนกันคล้ายกันเนาะก็อยากให้ทั้งคู่น่ะความรักเนี่ยมันคือผู้ชายคนนี้พี่ว่ามีความรู้สึกว่าเขาดูโปร่งใสมาก
เขาแคร์เนาะเขาเป็นคนแคร์คน
เขาเขาดูเป็นคนที่มองแล้วเห็นตัวตนเขาชัดมากและชัดเจนดูเป็นคนชัดเจนมากคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันยืดค่ะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
อวยพรดีทั้งคู่ อวยพรดีทั้งคู่
อ่ะเฉียดไปเฉียดมาลงตัวสักทีนะกล้วยไปไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่จะบอกว่าตอนแรกที่พี่ออกมาหนูน่ะยังพูดกับน้องอยู่เลยว่าแบบ
ว่า
พี่อายุยี่สิบสามตอนแรกหนูหนูคิดว่าแบบเออหนูจะปิดไฟแล้วนะเพราะว่าแบบหน้าเด็กมากพอพี่แบบสามสองเฮ้ยแบบ Amazing มาก
เราก็ไปดูย้อนหลังมาเราก็ดูกล้วยตลอดเลยนะจริงๆนะใช่ใช่
โกหกหนูปะเนี่ย
จริงๆจริงๆนั่นแหละครับ
อ๋อ
เวลาคุยกับแฟนเรียกหนูอย่างเงี้ยหรอเรียกหนู
ใช่
จริงเหรอ
เพราะว่าเป็นคนแบบคบแฟนโตกว่าตลอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรียกอ่ะจะเรียกแบบเออที่รักอะไรอย่างงี้หนู
อ๋อ มันจะเขาไม่ดีเลย <laughs> แล้วแล้วพร้อมแต่งงานแล้วเหรอ
พร้อมเพราะว่า
อยากมีน้องไหมชอบเด็กไหม
ชอบคือจริงๆหนูเคยคบกับแฟนเก่าที่มีลูกเออเคยเลี้ยง ลูกของแฟนแฟนเก่าอะไรเงี้ย
อืม
จนแบบว่าเด็กอะติดหนูประมาณยี่สิบเอ็ด
เด็กติดใช่ไหม
ใช่แต่เด็กอะติด
แล้วเราติดได้ไหมเราติดกล้วยได้ไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
พี่ไม่ใช่เด็ก
เอาเหรอเราก็หน้าเด็กปะ
ได้เออหน้าเด็กได้ได้
<laughs> เออ
อ่ะ
ผมเหนื่อยกับเรื่องนี้เหลือเกินนี่เป็นช่วงเวลาที่จะได้พักแล้วก็คุยกับเลิฟกูรูเราอย่างจริงจังสักที
สงบสุขยัง ค่ะตกลงได้สมาชิกไปวัดไหมคะ
น่าจะได้นะคะ
ค่ะอันนี้ได้กินไหมคะ
ยังไม่ได้กินก็หิวอยู่เนี่ยพร้อมและคันมาก
ชัดกว่านี้อีกนะ
เดี๋ยวนะไม่จริงพี่ธงประโยคนี้หนูไม่โอเคกับพี่
ใครมันจะอิ่มเหมือนกิ๊กล่ะฮะ
เอาเขาอิ่มเหรอ
เขาอิ่มจากธรรมะเขาเขา
อ๋อเข้าใจ
วันวันนึงเขามีธรรมะคู่กายคู่ใจเขาก็อิ่ม
แต่เสียใจอะทำไมพี่ธงต้องพูดคำนี้ด้วยอะ
อะไร
อะไร
คำว่าคันอะไม่เข้ากับพี่เลย
อ้าว
ไม่เข้าเหรอ
เวลายุงกัดเราเราไม่
โอ้ยคุณฮะอย่าเรียกอย่าไม่ใช่แค่ไม่เข้าฮะเรียกว่าเหมาะเจาะสร้างมาเพื่อเขาเลยฮะคำนี้
คือในสายตาเขาเราเป็นเด็กดีนี่ผู้ปกครองหนูนะ
ครับ ฮะ
หนูเป็นหนูเป็นเด็กดีมากแล้วอยู่ในกรอบในในร่องในรอยมากจะมีแฟนทีนึงต้องปรึกษาเขานะถ้าไม่รายงานแล้วไปรู้ทีหลังโกรธตายเลยแล้วเขาจะสกรีนให้ว่าเฮ้ยคนนี้คบได้คนนี้รักษาศีลห้าพี่จงอะไรอย่างนี้
คุณดูยังไงเวลามีคนเข้ามาในชีวิตเพื่อนคุณเนี่ยแล้วเขามาขอคำปรึกษาคุณ
ก็ถาม ก็ถามคำแรกเลยศีลห้าครบไหม
อ่
อืม
เป็นคนจิตใจยังไงหนูจะบอกพี่ธงเสมอว่าให้ดูข้างในเขา
า
อืม
ถ้าคนไหนเขาดีข้างในเขาดีแต่พี่ธงแต่เขาไม่รับรักพี่ธงหนูก็ยังจะให้พี่ธงคบกับเขาต่อไปแฟนเนี่ยมันมีได้ทีละคนแต่ถ้าเรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตรเนี่ยเรามีได้ทั้งโลก
ค่ะ
อ๋อโอ้มุมนี้น่าสนใจมาก
ก็จริงก็จริงก็จริง
ตอนนี้ก็เลยอยากจะมีเพื่อนทั้งโลกคือเจอใครก็กินไปเรื่อยๆอ๋อไม่ใช่ความ
ไม่ใช่ไม่ใช่ความหมายนั้น
เขาแปล
หมายเหรอ
ความหมายนั้น
ได้ดีนะคะ
ฮะ
คำว่ากัลยาณมิตรมีเจ็ดประการจำได้ไหมวัน
ค่ะ
เออจำจำนะ
นั้นนะที่อ่านให้ฟังโอเคไหม
โอเคค่ะ
ประการที่หนึ่งมา
เป็นคนที่คิดดี
อ่า
และเป็นคนที่สามารถพูดโน้มน้าวเราให้ในในทำในสิ่งที่ดีเป็นคนน่าเคารพ
อ่า อ่าสองฮะ อ่าสาม
เป็นคนเออน่าจำได้
มีเจ็ดนะจำได้สามก็เก่งแล้ว
บุญละ
อ่ะเพราะนั้นนะฮะเดี๋ยวยังไงให้คุณไปพิจารณาเรื่องกัลยาณมิตรเจ็ดประการก่อนนะพี่ธงทอง
อ่ะ ขอบพระคุณมากที่มาร่วมสนุกวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะถามนะว่าสี่ห้าหกเจ็ดคืออะไรนะ
อ่ะรีบเปิดเลยรีบเปิด
คุณไปทบทวนคุณไปทบทวน
อ่ะเหลือแต่คุณกิ๊กละ
ค่ะ
เอ๊ะผมผมผมเช็คข่าวไม่แน่ใจว่ามีอยู่ทีนึงคุณแบบบวชแบบเบอร์
แหม โกน
โกนหัว
แบบ
หัว
ค่ะเป็นแม่ชีชาวพม่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่ากิ๊กไปบวชปฏิบัติธรรมที่พม่าก็ประมาณสองร้อยกว่าวันนะคะ
เอ่อ
ครับ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นกิ๊กหน้าตายุงพอใช้ได้อย่างนี้นะตอนนี้อายุสี่สิบห้าแล้วนะคะพอกลับมาจากการบวชปฏิบัติธรรมเนี่ยกิ๊กก็ต้องบอกว่ากิ๊กต้องกลับมาดูแลตัวเองอย่างมากเลย
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้บอกสี่สิบห้าคนดูแบบโอ้
ค่ะ
คลังฮือคลังฮือ
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
คลังฮือ
เออ
คือว่าช่วงที่ไปบวชเนี่ยเราถือศีลแปดกิ๊กจะล้างหน้าแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะทีนี้เนี่ยพอเรากลับมาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมั่นใจว่าถ้าใจเราใสต่อให้ร่างกายเราไม่ดูแลยังไงร่างกายก็ต้องดีแต่มัน
อ๋อเหรอ
ครับ
ก็ไม่เป็นความจริงค่ะ
ค่ะ
ฮะ
พอสติสมาธิลดลงเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพสักนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
หน้าตาที่ไม่ได้ดูแลเลยมาสองร้อยกว่าวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ตายแล้วโอ้โห โอ้โห
คือว่ามันจะมีริ้วรอยใต้ตาค่อนข้างหมองคล้ำที่หน้าผากตีนกาหรือว่าตามร่องแก้มต่างๆนะคะแล้วก็จะมีรอยต่างๆที่ที่โหนกแก้มเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าก็โชคดีไปเจอป่าโน่ก็คือพี่นีโน่ค่ะ
เออเออ
ครับ
ค่ะ
พี่โน่ก็แนะนำว่าพี่โน่ใช้ไทรลาจีน่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากกิ๊กอยากให้กิ๊กใช้เพราะพี่ใช้จริง คือซาราจีน่าเนี่ยเขาเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะ เข้มข้นขนาดนี้ ซึมง่ายตัวเดียวจบต้องบอกว่าช่วงแรกที่กิ๊กได้ใช้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหน้ากิ๊กมันดูนิ่มขึ้นนิดนึง ก็เลยตั้งใจใช้เขาทุกวันอย่างต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ใช้ไปสักระยะหนึ่งผิวมันก็ดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ พวกริ้วรอยใต้ตาแล้วก็ความหมองคล้ำใต้ตาที่มันเคยมีมันก็แลดูจางลงนะคะ แล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆ ตามหน้าผากตามตีนกาตามร่องแก้มก็แลดูดีขึ้น และที่สำคัญก็คือว่าตรงโหนกแก้มมันก็แลดูจางลงค่ะกิ๊กใช้จริงในทุกๆวันไม่โกหกต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมยังไม่ต้องตัดสินใจนะคะ ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อตอนนี้เลยค่ะ แค่กดโทรมาจองสิทธิ์ไว้ได้ก่อนเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไทรจีน่านะคะสำหรับวันนี้ สองร้อย เซตเท่านั้นที่นำมาฝากก็คือว่าวันนี้นะคะไทรจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีกสองกระปุกนะคะยังไม่พอค่ะเรายังมีโลชั่นน้ำหอมจากไทรจีน่านะคะต้องบอกว่า ห้า ชิ้นนี้ราคาเต็ม แปดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เซตนี้ใช้กันไปยาวๆ สาม เดือน ตกวันละแค่ประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เงินเดือนยังไม่ออกหรือว่าช่วงโควิดนี้มีปัญหาเรื่องสตางค์ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันค่ะ อยากให้โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็สำหรับดาราในวงการที่ใช้ก็มีหลายท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหมูดิลก หกสิบห้า แล้วนะคะ คุณบุ๋มปนัดดา พี่นีโน่นี่ประมาณ ห้าสิบห้า นะ แล้วก็สายธรรมอีกท่านหนึ่งคุณปานธนพร ต้องย้ำเน้นว่าทุกท่านใช้จริงไม่โกหก ถ้าเกิดถ้าไม่อย่างนั้นคงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองมาการันตีอย่างแน่นอนนะคะ กิ๊กอยากจะเรียนคุณผู้ชมจากใจว่าไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะ เงินเดือนยังไม่ออกไม่สะดวกเรื่องเงินไม่เป็นไรค่ะ โทรมาจองสิทธิ์ได้ก่อน ตอนนี้มั่นใจว่าน่าจะเหลือไม่ถึงร้อยเซตแล้ว
โอ้เพราะว่ารายการเรานี่คนดูเยอะมากปุ๊บ
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปั๊บนี่คือเมื่อกี้ให้สองร้อยผมเดาว่าตอนนี้ ไปแล้วร้อยกว่า
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นอยากให้คุณผู้ชมได้โทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไทรจีน่า ค่ะ รับโปรนี้ไปเลยค่ะ ไทรจีน่า หนึ่งกระปุกใหญ่แถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ พร้อมขนาดพกพาอีกสองกระปุกนะคะ แล้วก็ยังมีโลชั่นน้ำหอมจากไทรจีน่า ห้า ชิ้นนี้ราคาเต็ม แปดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้ขายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้กันไปยาวๆ สาม เดือน ตกวันละแค่ประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ รับของก่อนค่อยจ่ายเงิน จะรูดบัตรเครดิตหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด อยากให้คุณผู้ชมได้สวยไปพร้อมๆกันโทรมาเลยค่ะ ตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ว้าวผมชอบผู้หญิงคนนี้มากครับ เธอมีความย้อนแย้งหลายอย่างยามปฏิบัติธรรมก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยเซอร์กันเต็มที่โกนหัวหน้าพังเลยถึงเวลาก็รับผิดชอบงานเรา
เออ
ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะกายหยาบใช่ไหมผมผมไม่ใช่คนพุทธผมไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ดูแลร่างกายสังขารนี้
ดูแลสังขารเพราะ
อ่า
ตามหน้าที่ของเราที่เราเป็นนักแสดง
อ่า
อ่า
โอเคเนี่ยมันมีความย้อนแย้งอะไรบางอย่างแต่มันลงตัวแล้วเป็นเธอหนึ่งเดียวในวงการจริงๆคุณกิ๊กมยุริน
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ผู้ชมครับบอกเราสองคนสิครับว่าความสนุกในสัปดาห์นี้คุ้มค่ากับที่คุณผู้ชมรอคอยเรามาตลอดเจ็ดวัน
อ่ะแล้วก็เชื่อว่ากล้วยก็คุ้มค่าการรอคอยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่เสียเปล่านะคะสัปดาห์ที่สามสำเร็จจนได้อยากมีประสบการณ์แบบนี้ค่ะซื้อหาที่ไหนไม่ได้สมัครเข้ามาที่
<laughs>
ที วี ทันเดอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เข้าไปพูดคุยให้สนุกสนานผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ค่ะ
ผมให้ทางลัดเห็น คิว อาร์ Code มุมจออยากมีแฟนสแกนเลยครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับมาเป็นส่วนหนึ่งสนุกสนานกับเราที่นี่เลยครับผมดูย้อนหลังได้ตลอดเลยคุณผู้ชม ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ ออฟฟิเชียล ครับ
อ่ะและขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ที่ทำให้สาวๆและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
อีกเจ็ดวันเจอกันครับเราสองคนและทีมงานจะเตรียมความสนุกแบบที่ดูที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยในโลกเลยก็ว่าได้ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ วันนี้
เลิฟกูรูท่านนี้ที่จะมาให้ทัศนะเกี่ยวกับความรักแล้วก็คอยดูแลสาวๆวันนี้มาเดี่ยวฮะ
คนเดียวหรือคู่ อ่า
ต้องเรียกว่าเป็นการคืนสู่เหย้า
ว้าว
เพราะเมื่อนับนิ้วย้อนหลังกลับไปเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
แสดงว่าเคยมา
ห้าปีที่แล้วเคยมาเป็นสาวโสดที่นี่
แล้วตอนนี้เขายังโสดอยู่ไหม
โอ้เขาไม่โสดแล้วฮะลูกเต้าเขามีแล้ว
เหรอ
หนูบอกเลยว่าประสบการณ์โชกโชนมาก สาวๆที่นี่ควรจะฟังกิฟให้ดี เพราะว่ากิฟได้ผู้ดีทุกคน
เฮ้ย
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
So I might as well sleep with the doors
ไม่ดื้อไม่ซนรับผมเป็นแฟนสักคนไหมครับ
น่า อาโป คุณเปิดไฟไว้
เขาหน้าเหมือนแฟนเก่าเลยค่ะ
เฮ้ย
หนูเป็นคนทิ้งเขา